เพราะนั้นเวลาวิธีเลือกรองเท้าอ่ะคุณเลือกที่คุณคิดว่าคนซื้อง่ายแค่นั้นพออย่าไม่ว่ากุชชี่ต้องเอาแต่ทรงแบบนี้ อ่ะผมไม่ได้หมายหมายถึงว่าถ้าเดี๋ยวจะถามว่าว่าผมจะเลือกมาทำไมก็ทรงเนี้ยได้แต่ก็เผื่อใจไว้นิดนึงมันอาจจะขายสู้พวกนี้ไม่ได้อ่าพวก Air Force อะไรอย่างงี้ไม่ได้เนี่ยธรรมดาที่สุดเนี่ย อ่า บางทรงไงโหยี่ห้อโคตรดังปาด้งปาด้ามันหลุดมาก็จริงนะพอมาเทียบกับทรงธรรมดาของ Nike Nike อาจจะขายดีกว่า New Balance อาจจะขายดีกว่าแค่นั้นนะวิธีเลือกทรงนะครับเลือกรูปแบบ วิธีเลือกรูปแบบรองเท้าอันนี้ก็จะเป็นหนังหุ้มข้อธรรมดาใส่เที่ยวใส่อะไรได้มันก็กึ่งทรงเรียวแหละ ถ้ามันตัดตรงหุ้มข้อสีแดงไปมันก็จะเป็นทรงเรียวๆเลยก็นิยมกันอยู่ อันนี้จะบอกว่ากีฬาก็ได้นะครับกีฬาก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้อ่ามันยังมีสองอย่างอันนี้กีฬาได้ใส่เที่ยวได้วิธีเรียกง่ายๆนะไม่ต้องไปรุ่นนู้นรุ่นนี้มันเสียเวลาเรียกวิธีเสียปัญหาอันนี้ Stan Smith ก็จะเป็นทรงเรียวใช่ป่ะอ่าตัวนี้ทรงเรียว ที่เรียกทรงเท้าทรงเรียวครับตัวนี้ก็ทรงเรียวมันเรียวๆบางๆอ่ะ หัวทู่ๆอ่ะเขาเรียกว่าทรงเรียว ถ้าทรง New Balance เขาเรียกว่าทรงหนาใช่ไหมผมเรียกนะถ้าใครอยากจะเรียกต่างอย่างนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันเพราะมันไม่ได้สำคัญการเรียกมันสำคัญที่คนซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่ ของเข้านะครับเช้านี้ดู สำหรับประจำสัปดาห์นี้ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
ของเข้าของเข้า
มารีวิวกันเหมือนเดิม ใครสนใจเข้ามาคัดกันถึงที่เลย ใครมาไม่ได้ก็วิดีโอคอลเลือกทางไลน์ค่ะ ง่ายนิดเดียว อ่ะ
มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างโยนข้างหลังนะกันไกลหลบกันไกลอยู่โดนทับ
มาดู รูปแบบรอบนี้ว่ามีอะไรบ้างนะ
สวยๆเลยครับ ช่วงนี้ซักมาสวยๆนะ เพิ่งซักเสร็จเมื่อวานส่งมา ถึงเช้านี้นะครับผม นี่ก็เป็นงานนี้นะเป็นรุ่นอะไรนี่ดูเบอร์ใหญ่นะเป็นงานเย็นเบอร์ใหญ่ ส่วนนี้ก็ประมาณตัวงานนี้ขายดีนะพี่น้ำอธิบายด้วย
อาดิดาสค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นผ้า
งานนี้
เป็นเนื้อผ้า เป็นผ้าใบอ่ะ ทรงลำลองใส่เที่ยว
ไงขายดีขายดี คือคัดงานคัดมาแล้วครับ งานคัดมาแล้วขายดีทุกคู่ ขายได้ทุกคู่อ่ะ
ไนกี้ค่ะ
เจอเป็นโดนอ่ะงานผ้าอะไรพวกนี้ขายง่ายอยู่แล้ว
อืม คือของเราจะเน้นแบบไม่ขาดไม่เย็บหน้าเท้านะ หน้าเท้าอ่ะ จะไม่มีขาดเย็บ
ไม่ขาดไม่เย็บหน้าเท้า อันนี้เหมือนทรงโบราณอมตะนะ
Air Force Air Force
เออเรียกฟอร์ดแต่ว่าทรงโบราณอมตะ ก็คือทรงเหมือนหนาๆไม่มีอะไร แต่นักศึกษาซื้อระเบิด
Fila ค่ะ
นักเรียนอะไรพวกนี้
อุ้ย
อันนี้ Fila ก็งาน
Fila
สไตล์แบบทรงเรียวนะครับ
อ่า เป็นลำลองใส่เที่ยว
ใช่
อ่า แวนก็มีนะทุกคน
แว่นขาวก็สวยๆเลยนะครับ
แวนโอ ดูพื้นนี่ พื้นเนี่ย
เราไม่จำเป็นต้องไปเรียกรุ่นก็ได้รุ่นมันมีชื่อเรียกอยู่แล้วแต่อย่าแวนรุ่นนู้นรุ่นนี้แต่ว่าเราเราจำภาพ
อาดิดาสค่ะ
เมื่อมาหัดขายพยายามจำจำรูปแบบที่มันขายดีเราก็คัดแบบนั้นบ่อยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเพิ่งเริ่มขายอะไรเงี้ย
ไนกี้
ให้ดูรูปแบบอะไรที่มันแบบ ทรงที่มันน่าซื้ออย่างเช่นถ้าเราจะเลือกคู่ใหญ่ก็พยายามเลือก ผู้ชายใส่ก็สีพื้นๆหน่อย ซื้อเลือกไว้เยอะหน่อยสีสีก็เลือกไว้ได้อย่างเงี้ยถ้าผู้ชายใส่เงี้ยเป็นบาส คือเลือกให้มันแบบสีพื้นๆนิดนึงอะครับประมาณแบบประมาณแบบว่า ถ้าผู้ชายเบอร์สี่สองสี่สามก็อย่าไปเลือกสีแจ๊สอะนะ มันจะไม่ค่อยมีคนซื้อ
ขายมันมันจะน้อย อืมคนนิยมมันจะน้อย
อืม เปอร์เซ็นต์การซื้อมันจะน้อยมันจะซื้อสีโทนสีดำสีขาวสีเทาอะไรสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
ใช่ อาดิดาสค่ะ อ่ะ แล้วก็ Adidas หลักๆก็คือยี่ห้อ ตลาดอยู่แล้ว Nike Adidas Puma อะไรเงี้ย Reebok New Balance อ่ะ นี่นี่ Reebok ตัวนี้ก็คือเป็นลำลองใส่เที่ยว Adidas ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นลำลองเหมือนกัน ใส่เที่ยว แล้วก็ Adidas ค่ะ อืม ลำลองใส่เที่ยว อันนี้เป็นหนังเลย Adidas แล้วก็ Nike ค่ะ Nike Air Force Adidas ตัวนี้เป็นกีฬา เป็นทรงสปอร์ตอะ เขาเรียกทรงสปอร์ต ทรงกีฬาเนี่ยแหละ แล้วก็ Nike อ่ะ แวนค่ะ แวนโอสคูล แล้วก็ Nike อาดิดาสนะคะ ก็จะมีหลายทรงอะ ทรงนู้นทรงนี้ ส่วนลูกค้าที่จะเข้ามาคัดไปขายอย่างเงี้ยก็เลือกได้เลยไง เลือกรูปแบบเลือกทรงที่ตัวเองต้องการอะ เลือกได้หมดเลย ไนกี้นะคะ แล้วก็ Adidas ตัวนี้เป็นทรง เป็นทรงเรียว เป็นลำลองใส่เที่ยว Adidas ค่ะ อ่ะ ฟิล่า ฟิล่า ฟิล่า
นี่สวยๆเลยนะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับ วิธีคัดสำหรับมือใหม่หัดขายสำหรับคลิปนี้พยายามคัดรองเท้าที่มันสะอาดสะอาดแบบเชือกใหม่ๆนะครับเชือกเลอะๆบางทีลูกค้าเอาไปมันก็ไม่ได้เนี่ยเอ่อมันสกปรกนะแต่เราจะเปลี่ยนเชือกให้เลยนะรัดครับที่คัดมือใหม่หัดขายก็คัดที่มันสะอาดสะอาดนิดนึงไม่ว่าจะคัดที่ไหนนะไม่ต้องที่เราก็ได้นะครับรวมได้เลยโยนรวมได้ครับโยนหลบๆทางไว้นั่นเองอ่ะโอเคครับนี่ก็จะเป็นพวกนี้ทรงนี้ขายดีจำทรงเอาไว้ก็ได้นี่เขาเรียกทรงเรียวนะครับวิธีเลือกทรงก็คือพี่น้ำคู่เมื่อกี้เขาเรียกทรงเรียวอันนี้ทรงอะไร
อันนี้ทรงกีฬา
อ่ากีฬาให้จำแค่เนี้ยมือใหม่หัดขายจำวิธีจำก็คือง่ายๆวิธีเรียกรองเท้ามือสองง่ายๆอันนี้ก็เป็นทรงหนา
ทรงเรียวอ่า
ทรงเรียวทรงหนาหนังหนาคล้ายๆไอ้แอร์ฟอร์สอ่ะเออทรงหนาเรียกแค่เนี้ยอันนี้บาสบาสก็กีฬาอ่ามันมีกีฬาหลายประเภท
อาดิดาส อันนี้คือบาส
กีฬาบางรุ่นมันใส่เที่ยวได้อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นลำลอง
ใช่ อันนี้ก็ใส่เที่ยว
อ่าใส่เที่ยวก็ได้กีฬาก็ได้แล้วแต่คนไม่ใส่เออวิ่งวิ่งธรรมดาเบาๆเงี้ยอันนี้ก็เป็นทรงหนานะครับเราจะเรียกกันว่าทรงหนาสำหรับคนตัวใหญ่ที่ชอบสีขาวอะไรเงี้ยครับนะตัวนี้เป็นทรงลำลองแล้วกันเรียกง่ายๆไม่ใช่กีฬาวิ่งอ่ะอันนี้ก็ลำลองใส่เที่ยวอ่ะพูดง่ายๆเรียกว่าใส่เที่ยว
อาดิดาส
อืม
รีบอกนี่คือลำลองอ่ะ
ใช่นี่ใส่เที่ยวทรงเหมือนไม่มีอะไรนะครับผมแต่ทรงนี้ขายดีมากกันผ้า
ใช่ มีราคาด้วย
มีราคานะครับตั้งราคาไอ้คำว่ามีราคาหมายถึงอะไรก็คือสามารถตั้งราคาได้ตั้งราคาได้สูงกว่าปกติ
คืออมตะอะหายากอะไรเงี้ย
อมตะ นะครับ วิธีเรียกทรงรองเท้านะสำหรับมือใหม่หัดขายก็อันนี้เป็นทรงทรงเรียว ใส่เที่ยวนะครับ ตัวนี้อะไร
กุชชี่
กุชชี่เลยนะครับ หลงมานะครับ อย่าไปอย่าไปอย่าไปคิดนะเดี๋ยวเพิ่งกุชชี่ตัวนี้นะอยู่ดิคือไม่ใช่เห็นมันเป็นกุชชี่มันแท้ก็จริงแต่คุณคุณต้องเทียบก่อนว่า รองเท้าบางคู่อ่ะ มันแท้แต่ว่าพอมันเป็นรองเท้าไม่มีราคาเหรออย่างเช่นคนไม่เล่นอ่ะ คุณตั้งแม่งให้แพงเอ้ยกุชชี่หายากแต่คุณเอาไปตั้งแม่งไม่มีคนซื้ออ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลาวิธีเลือกรองเท้าอ่ะ คุณเลือกที่คุณคิดว่าคนซื้อง่ายแค่นั้นพอ อย่าไม่ว่ากุชชี่ต้องเอาแต่ทรงแบบนี้ อ่ะผมไม่ได้หมายหมายถึงว่าถ้าเดี๋ยวจะถามว่าว่าผมจะเลือกมาทำไมก็ทรงเนี้ยได้ แต่ก็เผื่อใจไว้นิดนึงมันอาจจะขายสู้พวกนี้ไม่ได้ อ่า พวก Air Force อะไรอย่างงี้ไม่ได้เนี่ยธรรมดาที่สุดเนี่ย อ่า บางทรงไงโหยี่ห้อโคตรดังปาด้งปาด้ามันหลุดมาก็จริงนะพอมาเทียบกับทรงธรรมดาของ Nike Nike อาจจะขายดีกว่า New Balance อาจจะขายดีกว่าแค่นั้นนะวิธีเลือกทรงนะครับ เลือกรูปแบบ วิธีเรียกรูปแบบรองเท้า อันนี้ก็จะเป็นหนังหุ้มข้อธรรมดา ใส่เที่ยวใส่อะไรได้ มันก็กึ่งทรงเรียวแหละ ถ้ามันตัดตรงหุ้มข้อสีแดงไปมันก็จะเป็นทรงเรียวๆเลย ก็นิยมกันอยู่ อันนี้จะบอกว่ากีฬาก็ได้นะครับ กีฬาก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้ อ่า มันยังมีสองอย่าง อันนี้กีฬาได้ใส่เที่ยวได้ วิธีเรียกง่ายๆนะ ไม่ต้องไปรุ่นนู้นรุ่นนี้มันเสียเวลาเรียกวิธีเสียปัญหา อันนี้ Stan Smith ก็จะเป็นทรงเรียวใช่ป่ะ อ่า ตัวนี้ทรงเรียว ที่เรียกทรงเท้าทรงเรียวครับ ตัวนี้ก็ทรงเรียวมันเรียวๆบางๆอ่ะ หัวทู่ๆอ่ะเขาเรียกว่าทรงเรียว ถ้าทรง New Balance เขาเรียกว่าทรงหนาใช่ไหมผมเรียกนะ ถ้าใครอยากจะเรียกต่างอย่างนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกัน เพราะมันไม่ได้สำคัญการเรียก มันสำคัญที่คนซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นทรงหนา มันจะชอบเรียกว่าทรงหนาๆ คือเราไม่เราไม่เราไม่เรียกเรียกยี่ห้อรองเท้านะ อ่า วิธีดูกลุ่มรองเท้าทรงหนาทรงบางทรงเรียวใส่เที่ยวกีฬานะครับสำหรับมือใหม่หัดขายนะครับ แค่นั้นรองเท้าแม่งขายโคตรง่าย ก็คือเรียกยังไงก็คุณจะเรียกให้หรูหราหมาเห่าฮงฮงไงมันก็ไม่ ไม่ไม่เกี่ยวพอลูกค้าเข้ามาซื้อใช่ไหม อ่าตัวนี้ส่งพี่น้าไปต่อ
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลุยเหรอ
กุชชี่
กุชชี่อีกแล้วหลุดมาสองคู่แล้วนะ หนังด้วย
อ๋อในโค้ดว่ะ
อ่าโค้ดไว้มั่วแล้วคน คุณเน้นถ่าย โค้ดกระดังนะครับ
New Balance ค่ะ
โคเช่เปล่า <laughs> อ่าแล้วแต่ออกเสียงแล้วกันนะครับเราก็เรียกกันแบบบ้านๆแล้วกัน
อาดิดาส
รองเท้ามือสองนี่มันเป็นการขายแบบบ้านๆไฮโซไฮซอเขาไม่มาซื้อแล้วรองเท้ามือสองนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกกันแบบบ้านๆทรงเรียว
พูม่าค่ะ
อ่าตัวนี้วิธีเรียกนะบอกด้วยว่าทรงอะไรอ่าทรงหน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 าทรงเรียว
อาดิดาสอันนี้ก็ทรง
อันนี้ทรงหนาใช่ไหม Air Force อืม
Air Force One
เราจะได้ไปเรียกถูก ทรงเรียว ทรงใส่เที่ยว ทรงกีฬา อ่ะ ทรงหนาหนา ทรงหนาหนาสำหรับคนตัวใหญ่ชอบใส่
ฟิล่าค่ะ
ฟิล่าทรงอ้วนอะไรเงี้ย ฟิล่าอ้วนก็เลยเรียกฟิล่าอ้วน อันนี้ก็ทรงอ้วนอย่างเงี้ย ก็ดังมาเป็นพัก
Yeezy ค่ะ
ๆ อ่านะครับ
อันนี้คือบาร์
บาสนะครับ พื้นต้องสึกหน่อยๆไงพื้นนี่เลยบาสของร้านเราเนี่ยต้องสึก แต่ไม่ต้องกลัวลื่นนะครับ เพราะเวลาเราเล่นบาสเราคงไม่ได้ไปเล่นปูนที่มีตะไคร่นะครับ มันไม่ลื่นหรอก เออ บางคนมันจะลื่นไหมก็อย่าไปใส่รองเท้าบาสไปปีนน้ำตกอะไรเงี้ยมันก็จะลื่นนะครับ <laughs> คนใส่รองเท้าบาสไปปีนน้ำตก บาสไม่ลื่นหรอกครับ ปูนถ้าปูนมันไม่เปียก
อันนี้ก็จะเป็นทรงสปอร์ตแต่ว่าใส่เที่ยวได้นะ
ปูนเปียกดอกเต็มไงหงายท้องครับ
Nike Cortez ค่ะ
พื้นเปียกอะ โคเตสก็ทรงอมตะนะครับ ก็มีใครเจอก็คัดไปได้เลยนะ แต่มือใหม่เจอโคเตส
อันนี้คือบาร์ไนกี้นะ
หงายพื้นให้ด้วยนะ
หงายพื้นให้ดูหน่อย
เออสึกๆหน่อยนะครับ จริงแกะดอกได้ เราอยากให้มันเดิมๆนะ เราไม่ได้รู้สึกว่าเดิมๆเนี่ย อืมไนกี้รุ่นอะไรก็ดูเอาวันนั้นพี่ผมมาอย่างเงี้ยมีเก็บให้ผมเลยผมไม่เก็บครับ
อาดิดาสค่ะ
ผมไม่เก็บ แบบนี้แบบว่าเก็บไม่เก็บครับ มีก็คัดไป
ไม่ มันไม่สามารถเก็บได้อะ
มันจะไปเก็บทำไมล่ะครับ
พูม่าค่ะ
อ่า
อันนี้คือทรงเรียว อาดิดาส
หอมมันเยอะแยะมากมาย อ้าวนี่ทรงนี้อีก
อืม
ทรงนี้ก็เป็นทรงใส่เที่ยว
จะ
ดาราเกาหลีชอบใส่
ถูกใจก็มาเลือกเอาไปแค่นั้นเอง
อ่าถูกใจไม่เลือกไปเลย
ไนกี้ เอ้ย อาดิดาสค่ะ เบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้วนะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าเก่าก็จะรู้กันอยู่แล้ว
เราส่งแค่ร้อยห้าสิบนะ
อ่า ส่งราคาเดียว แล้วก็คัดได้ด้วย
ใช่
ทุกคู่ร้อยห้าสิบคัดได้
ผมทำไมส่งถูกจังก็กำไรน้อยๆแต่พออยู่ได้นะครับ ส่งแพงๆก็ไม่น่าจะมีคนซื้อ
อาดิดาสค่ะ ไนกี้ Cortez Cortez Adidas Superstar ค่ะ หัวเชล อ่ะ แวน พูม่าค่ะ อาดิดาสนะ ไนกี้
ทรงกีฬาตัวนี้ วันนี้จะบอกว่าทรงกีฬาก็ได้ กีฬาได้ใส่เที่ยวได้ เอาง่ายๆ
อาดิดาสค่ะ
วิธีจำง่ายๆคือใส่ได้เอาได้ มันจะนุ่มๆอ่ะ ยางมันจะหนาๆตรงส้นอ่ะ เราก็เรียกว่ากีฬาได้ใส่เที่ยวได้สำหรับมือใหม่หัดขายนะครับ และเรียกไม่ถูก คลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทรงใส่เที่ยวแล้วทรงอ้วน
ไนกี้
ใส่เที่ยวได้กีฬาได้ครับพวกนี้ อันนี้ก็กีฬาครับกีฬา
อาดิดาสค่ะ
กีฬาได้ใส่เที่ยวได้เหมือนกันพวกกีฬามันใส่เที่ยวได้อยู่แล้ว เพราะผมก็ใส่รองเท้ากีฬาเดินเล่น เดินเที่ยวนะครับ อ่าอันนี้ใส่เที่ยวอย่างเดียวอย่าไปใส่วิ่งนะ
อาดิดาส
อืม
อาดิดาสค่ะ ไนกี้อาดิดาสล้วนเลยนะ Converse ก็มีอ่ะ Converse All Star Adidas ค่ะ นี่คือลำลองใส่เที่ยว
ใส่เที่ยวสวยๆนะ
พูม่าค่ะเนี่ย
จะเป็นงานผู้หญิงปนมานะ
ใส่เที่ยวใส่เที่ยว
ปนทั้งหญิงทั้งชายนะสวยๆ
พูม่าค่ะ
ใครเจอคลิปนี้ก็สั่งได้เลยนะครับ ช่วงนี้มีของมาตลอดแล้วใกล้หมดฝนแล้ว
แวน
ใกล้หมดฝนแล้ว ใครจะทำก็เริ่มทำกิจการก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
อีกอีกอึดใจเดียว
อีกอึดใจเดียวนะครับ อีกสองอาทิตย์ก็หมดฝนแล้ว ใครจะเริ่มเปิดกิจการก็เริ่มเปิดตั้งแต่ตอนนี้
อีกอึดใจเดียวก็จะหมดฝนแล้วเย้
ใครอยากเปิดร้านก็เปิดตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ อย่าไปทะลึ่งเปิดหน้าหนาวนะครับ ไม่ทัน ไม่ทันรับประทานนะครับ
อันนี้กีฬาค่ะ
คนอื่นร้านเก่าๆตุนของกันระเบิดเลยครับ ช่วงนี้แหละครับ เป็นช่วงตุนได้ก็เก็บไป
ซูเปอร์สตาร์
เปิดร้านได้ก็เปิดนะครับ มาคัดได้ก็มาคัดตุนนะครับ
ไนกี้ค่ะ
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ พอมาถึงเวลาจริงๆมันไม่มีของนะครับ
อาดิดาส
ซักไม่ทันเหมือนกันนะ
อาดิดาสค่ะ ใส่เที่ยวได้ อันนี้คือลำลอง ไนกี้ค่ะ แล้วก็ไนกี้นะ คือใครไม่สะดวกมาวิดีโอคอลเลือกได้เลย เราจะหยิบให้ดูทีละคู่แบบนี้เลยนะ จะอธิบายคือแบบจะบอกไซส์บอกเบอร์ แล้วก็จะหงายพื้นให้ดู เออ ถูกใจก็เอาไป ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเอาไปแค่นั้นเอง วิดีโอคอลเลือกได้ก็คือ เลือกตัวต่อตัวไม่ต้องไปแย่งกับใครอย่างเงี้ย จะหยิบให้ดูทีละคู่เลย จะหงายพื้นให้ดู อาดิดาสค่ะ พูม่าค่ะ อาดิดาส
อืม
ไนกี้ อาดิดาสนะคะ รุ่นนะพวกคุณก็ดูเลย เราจะมีแบบนี้เลยนะ ถูกใจก็มาคัดไปเลย รูปแบบก็จะตามคลิป จะถ่ายให้ดูอธิบายชัดเจนอยู่แล้ว สวยจัง ไนกี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือทรงเรียว เป็นทรงเรียว ทรงลำลองใส่เที่ยวอ่ะ นี่ก็ใส่เที่ยวนะ ซุปเปอร์สตาร์ค่ะ คือใส่เที่ยว ไนกี้ ไนกี้นะคะ อาดิดาสค่ะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือทรงผ้าเลยเป็นผ้าใบนะ เป็นผ้าใบลำลองใส่เที่ยว ผ้าใบก็คือจะเป็นเนื้อผ้า Adidas Yeezy Puma ค่ะ แล้วก็ Fila Puma ค่ะ นี่คือซัม เอ่อ ซัม ทรงลำลอง ลำลองใส่เที่ยว Adidas Yeezy ค่ะ ก็คือใส่เที่ยวเหมือนกันนะ เป็นลำลอง เอางั้นได้เหรอเดี๋ยว
อืม
พูม่า นี่ผ้าใบผ้าใบก็จะเป็นเนื้อผ้าเลย
อย่าลืมนะครับ อ่าหมดกองนะ ตรงนี้ก็ประมาณสองร้อย
ฟิล่า
ก็ เปิดให้ดูนะครับ เช้านี้เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆ ช่วงนี้มันจะไม่มีฝนละ ที่เราไม่ได้ถ่ายบางทีเว้นๆไป เพราะว่ามันมาของมันน้อย แล้วมีลูกค้ามาตัด ลูกค้าประจำมันตัด เราไม่ได้ถ่ายแค่นั้นสำหรับมือใหม่หัดขายถ้าใครดูคลิปแล้วแบบว่าจะดูแค่คลิปแล้วค่อยมาคัดตอนที่คลิปลงไม่ต้องก็ได้นะครับ โทรมาเลย โทรมานะครับ ผมขอเน้นนะอย่าทักไลน์มานะครับ มันไลน์มันตอบไม่ละเอียด คือเบอร์โทรผมก็ลงให้ชัดเจนพยายามโทรนะครับ พยายามโทรโทรแล้วมันจะคุยละเอียดมากกว่า โทรมานะครับ บางทีไลน์บางทีชาร์จอยู่อะไรอยู่ มันไม่ไม่ได้ไม่สามารถไปตอบได้อะไรเงี้ยบางทีคุยข้ามคืนข้ามวันยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่บางคนทักมาแล้วหายไปเลยอย่างเงี้ย
เราเราคุยถ้าถามจะถามรายละเอียดถามได้โทรได้นะครับ ไม่ต้องกลัวก็เราถามได้สำหรับมือใหม่ขายคลิปนี้เราก็บอกไปแล้วนะครับว่า เอ่อวิธี ดูทรงรองเท้ามือสองนะครับ วิธีเรียกง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ ไม่ต้องไปพิธีรีตองเรียกรุ่นนู้นรุ่นนี้มันเสียเวลา เพราะว่าลูกค้าเวลาเขามาซื้อเขาซื้อใส่เขาลอง เขาไม่สนใจหรอกว่าเราจะพูดว่าอะไร จริง ๆ นี่คือวิธีขายง่าย อย่าไปคิดมากไม่ยากเลยรองเท้า หาตลาดให้ได้ลงทุนคำนวณแล้วก็ลองขายดู นะครับเพราะรองเท้าไม่เสียมันเก็บไว้ได้อยู่แล้วโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวลงให้ดูใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ